ปัญหารถติดและเรื่องที่จอดรถไม่ใช่ปัญหาที่จะมองข้ามอีกต่อไป แก้ปัญหาการจอดรถด้วย Smart Parking และอาคารจอดรถ เราจะสร้างอาคารจอดรถในเขตเมือง พร้อมระบบ Smart Parking ให้รู้ทันทีที่ไหนว่าง ไม่ต้องวน ไม่ต้องเสียเวลา จอดง่าย สะดวก ปลอดภัย ด้วยอาคารจอดรถอัจฉริยะ อาคารจอดรถอัจฉริยะ คือระบบจอดรถที่ใช้เทคโนโลยีช่วยจัดการพื้นที่ให้จอดรถอย่างเป็นระเบียบ และประหยัดพื้นที่ โดยรถจะถูกยกหรือเลื่อนเข้าไปจอดโดยอัตโนมัติ ผู้ขับไม่ต้องวนหาที่จอดเอง ช่วยให้ประหยัดเวลา ลดการใช้พื้นที่ และเพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อรถและผู้ใช้งาน ระบบไฟจราจรอัจฉริยะ คือเทคโนโลยีที่ช่วยจัดการสัญญาณไฟบนท้องถนนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ใช่แค่การตั้งเวลาแบบตายตัวเหมือนไฟจราจรแบบเดิม แต่ใช้เซ็นเซอร์และระบบวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ในการตรวจจับจำนวนรถที่สัญจรอยู่ในแต่ละเส้นทาง อีกทั้งใช้ระบบการบริหารจัดการโลจิสติกส์มาคำนวณเส้นทาง แล้วปรับเวลาไฟเขียวไฟแดงให้เหมาะสมกับสภาพการจราจรณขณะนั้น เช่น หากไฟเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที แต่รถหมดก่อนในช่วง สี่สิบ วินาที ก็จะปรับเป็นไฟแดง และเปลี่ยนไฟเขียวในเส้นทางอื่นแทน เป็นต้น ทั้งหมดนี้เพื่อการจราจรที่ลื่นไหลขึ้น และชีวิตที่ไม่ต้องรอนานบนท้องถนนอีกต่อไป นี่คือส่วนหนึ่งของนโยบาย
ผมพลตำรวจโทสาคร ทองมุณี ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ Next หาดใหญ่